สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการวัตถุมงคลพระเครื่องเรื่องใกล้ตัว โดยพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านขุนแพทย์ภักดีอำเภอแกลงจังหวัดระยอง เรามาศึกษาเรียนรู้ด้านวัตถุมงคลร่วมกันครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 463 ขอนำเสนอรูปหล่อพระกริ่งเจริญสุข วัดหนองแขม จังหวัดชัยนาท จากภาพที่ท่านเห็นครับเป็นด้านหน้าและด้านหลังของวัตถุมงคลชิ้นนี้ครับ เราไปดูรายละเอียดของวัตถุมงคลกันครับ ด้านหน้านะครับเป็นรูปหล่อนะครับพระกริ่งเจริญสุข โดยตรงฐานฮะส่วนของฐานด้านล่างนะฮะระบุว่าหลวงพ่อดำ ด้านหลังวัตถุมงคลครับเป็นอักษรระบุว่าพระกริ่งเจริญสุข วัดหนองแขมชนจุด ย่อมาจากจังหวัดชัยนาทนะครับ ขนาดฐานกว้างประมาณ2เซนติเมตรครับ สูงประมาณ 3.8 เซนติเมตร คำว่าชนจุดหมายถึงย่อมาจากคำว่าจังหวัดชัยนาทนะครับ ที่มาของข้อมูลครับจากหนังสือ 100 วัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทย เดี๋ยวเราไปชมของจริงกันครับ วัตถุมงคลที่กำลังนำเสนออยู่นี้นะครับ ของจริงคือหน้าตาประมาณนี้นะครับ ที่นำเสนออยู่เป็นรูปหล่อพระกริ่งนะครับ เจริญสุขดูด้านข้างของวัตถุมงคลครับ ถัดมาครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีรายละเอียดดังที่นำเสนอไป ส่วนด้านใต้มีการฝังกริ่งนะครับ แล้วก็มีการ เรียบนะฮะ ฝังกริ่งแล้วก็ ทำให้เรียบเสมอฐานนะครับ นี่คือรูปหล่อพระกริ่งเจริญสุขวัดหนองแขม จังหวัดชัยนาทครับ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ